สวัสดีครับท่านชาวลัคนาราศีธนู สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ มาดูซิว่า ดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าในรอบเดือนนี้ไปยังราศีต่างๆนั้นเนี่ยจะมีอิทธิพล อย่างไรนะครับก็มาฟังคำพยากรณ์กันนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ในเดือนนี้แต่ประจำตัวท่านเนี่ย ยังเดินดีอยู่ นะครับให้กำลังและส่งมุมมาดีสำหรับท่านด้วยนะครับการงานยังมีความโดดเด่นทั้งเนื้องานนะครับ ทั้งชื่อเสียงทั้งประสบการณ์ งานจะให้เครดิตทางสังคมท่านมากขึ้นโดยประสบการณ์โดยความสามารถของท่านที่ออกไปติดต่อสื่อสารเจรจานะครับท่านเดือนนี้ท่านทำงานหนักทำงานมากพอสมควรนะครับแล้วยังมีความเรียกว่าพริ้วไหวไปกับงานได้ดีนะครับไม่ว่างานหลายๆด้านที่เข้ามานะครับในเดือนนี้ท่านมีพละกำลัง ในการทำงานดีนะครับมีความโดดเด่นในการทำงานเป็นอย่างดี สิ่งที่รบกวนจิตใจท่านเนี่ย ก็จะมีอยู่เรื่องนึงคือเพื่อนร่วมงานหรือวงการค้าวงการสังคมรอบๆตัวท่านเนี่ยนะครับ อาจจะสร้างปัญหาจุกจิกหนักใจมีการซ่อนเร้นอำพรางอะไรในบางเรื่องนะครับทำให้ท่านได้มีความรู้สึกหงุดหงิดหรือ ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ย อาจจะมีการซุบซิบนินทานะฮะให้ร้ายป้ายสีไปในเรื่องต่างๆหรือบางคนก็อาจจะ ทำงานเนี่ยในเนื้องานเนี่ยมันเกิดข้อขัดแย้งของมันเองมีการย้อนแย้งท่านอาจจะต้องกลับมาทำงานใหม่หรืองานที่ทำไปแล้วมันเฟลไปในช่วงครึ่งเดือนหลังต้องระมัดระวังให้ดีนะครับครึ่งเดือนแรกเป็นโอกาสท่านทำงานสำคัญรีบๆสะสางไปเพราะดาวส่งผลมายังตัวท่านมากและท่านมีความโดดเด่นแต่พอครึ่งเดือนหลังดูเหมือนอุปสรรคของงานเนี่ยในเนื้องานเองนะมันจะเข้ามาเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านเอกสารสัญญาต่างๆการเจรจาต่างๆนะครับความเชื่อถือหรือ ต่างๆมันจะถูกลดลงอาจจะเกิดจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับในในเนื้องานนะครับ มาดูทางด้านการเงินนะครับทางด้านการเงินของท่านเนี่ย ยังส่งผลดีอยู่นะครับทางด้านการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่ท่านทำมาหาได้เองหรือเงินที่ท่านกู้หนี้ยืมสินมานะครับ มันยังได้มานะครับได้มาใช้ได้มาจุนเจือได้มาแก้ปัญหานะครับใน ครรลองชีวิตของท่านเพราะว่าดาวมันทำมุมสัมพันธ์กันในลักษณะของ เอาเงินนะมาต่อยอดให้ให้เกิดความสำเร็จหรือเข้ามาแก้ปัญหาใหญ่ๆในชีวิตท่านได้ในเดือนนี้นะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับทางด้านความรักเดือนนี้ดูเหมือนท่านเนี่ยจะค่อนข้างจะโฟกัสไปในเนื้องานมากเลยนะครับ ใครที่ยังโสดอยู่เนี่ยเรียกว่าแทบจะมีงานเป็นคู่เลยนะครับ ส่วนคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ งานอาจจะทำให้ท่านเนี่ย ต้องห่างไกล กับคู่ครองคนรักนะครับหรือครอบครัวของท่านหรือบางทีอาจจะอยู่ด้วยกันแต่ความรู้สึกเนี่ยมันไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเสวนากันมากเท่าไหร่นะครับในเดือนนี้ก็ ดูเหมือนว่า ความรักเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย สดชื่นเท่าไหร่มากนักนะครับในเดือนนี้ ครับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้พอที่จะได้รับอิทธิพลของดวงดาวไป ในส่วน ของ งานมากซะหน่อยนะครับเอาละครับท่านที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ และท่านที่ไม่สะดวกที่จะดูส่วนตัวเนี่ยสามารถฟังคำพยากรณ์ในเชิงสาธารณะเนี่ยผมจะทำทุกๆเดือนเลยนะครับให้ให้ท่านฟังให้ท่านที่สนใจนะครับเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันอย่างมีเหตุมีผลนะครับ เพื่อที่จะใช้ประกอบในการวางแผนชีวิตของแต่ละเดือนไปได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ